สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านสู่ช่องหมอควีนพยากรณ์หรือ QueenB Channel นะคะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเก่าและท่านผู้ชมที่แวะผ่านเข้ามานะคะ โอเคค่ะ วันนี้หมอควีนทำคลิปเกี่ยวกับวงล้อมหัศจรรย์ ซึ่ง เคยทำนะคะไลฟ์สดมาแล้วก็เหล่า FC เนี่ยเหล่าท่านผู้ชมที่กดติดตามเนี่ยนำไปทำก็เกิดผลลัพธ์มหัศจรรย์มากมายเลยนะคะ อย่างเช่นนะคะ เขียนแล้วได้งานใหม่ที่ดี เขียนแล้วนะคะถูกลอตเตอรี่นะคะ3ตัวตรง 2 ตัว ค้าขายดีนะคะ แล้วก็อื่นๆอีกมากมาย ทีนี้วิธีการทำวงล้อมหัศจรรย์เนี่ยหมอควีนจะอธิบายให้ละเอียดเลย แต่จะทำ คลิปหลากหลายให้ท่านผู้ชมเกี่ยวกับ ดึงดูดบ้าน ดึงดูดรถ ดึงดูดงาน ดึงดูดความรัก ดึงดูด ธุรกิจ ดึงดูด เรื่องราวดีๆต่างๆนะคะ แต่วันนี้จะทำคลิปเกี่ยวกับดึงดูดรางวัลที่1เป็นยังไงบ้างคะ ตื่นเต้นไหมคะ เดี๋ยวหมอควีนจะนะคะ อธิบายอย่างละเอียด ขั้นตอนแรกคือท่านผู้ชม ทำวงกลมแบบนี้นะคะ ให้ทำวงกลมแบบนี้ ทำทั้งหมดขีดช่องแบบนี้นะคะ ให้ครบ 12 ช่องค่ะ ครบ 12 ช่องนะคะ เมื่อท่านผู้ชมทำครบ 12 ช่องแล้วเนี่ย เดี๋ยวเขียนหมายเลขนะคะ ให้ครบทั้ง 12 ช่องเลยค่ะ ค่ะท่านผู้ชมก็จะทำแล้วได้หน้าตาเป็นแบบนี้ ทำไมต้องทำวงล้อมหัศจรรย์ หรือภาษาอังกฤษที่เรียกว่า focus wheel Process ของอับราฮัม ฮิกส์นะคะ แต่ว่า รายละเอียดทั้ง 12 ช่อง จัดทำขึ้นโดยหมอควีนเองนะคะ ซึ่งยังไม่มีใครทำนะคะ ดังนั้นเนี่ย ให้ท่านผู้ชมเนี่ย ดูแล้วนะคะ แล้วรู้สึกว่าท่านผู้ชมอยากจะดึงดูดเงินเงินด่วนนะคะ ตั้งแต่หลักร้อย หลักพัน หลักหมื่น หลักแสน หลักล้าน หรือดึงดูดไม่เคยถูกลอตเตอรี่เลยนะคะ อยากจะถูกรางวัลบ้างอะไรบ้าง อยากจะมีโชคบ้าง หรือว่าอยากจะได้งานใหม่ ได้ความรักที่ดีๆ หรือได้อะไรก็ตามแต่เนี่ย ให้ท่านผู้ชมลองทำดู เรามาทำ challenge กันก็คือทำวงล้อนี้นะคะ ติดกันต่อเนื่อง 90 วัน 3 เดือนเต็มเลยนะคะ ก็ต้องทำทุกวันเนาะ แล้วก็สิ่งแรกที่สำคัญคือใส่ความเชื่อลงไป ว่า มันเป็นไปได้นะคะ เดี๋ยวหมอควีนจะเริ่มเขียนแล้วนะคะ แล้ว ตรงวงกลมแบบนี้นะคะ ตรงกลางเนี่ยเราจะเขียน รางวัลที่1ลงไป รางวัลที่1นะคะ ก็เขียนเป็น เดี๋ยวหมอควีนจะใช้ เมจิกสีเขียวนะคะ ท่านผู้ชมสามารถใช้สมุดก็ได้นะคะ ถ้าไม่มีกระดาษ A4 แบบหมอควีนก็ได้นะคะ ก็ซื้อมาไว้เยอะๆ แล้วก็ทำเลยค่ะ วันละ 3-5 แผ่นหรือมากกว่าก็ได้ค่ะนะคะ โอเค แล้วก็เขียนลงไป รางวัลที่1 ที่1โอเคเอาสัก6ล้านก่อนนะคะ สัก1ใบโอเค1ใบก่อนนะคะแล้วก็หมอควีนจะทำพลังตัวเลขคร่าวๆให้6ตัวนะคะ6หลัก8 9 5 4 3 2โอเคท่านผู้ชมสามารถใส่ตัวเลขที่ชื่นชอบได้6หลักหรืออยากจะถูก2ตัวท้ายหรือ3ตัวท้ายนะคะก็สามารถเขียนตัวเลขที่ท่านชอบได้อาจจะเป็นเลขที่บ้านของท่านเลขที่ทะเบียนรถเอ่ยเลขที่มือถือเอ่ยนะคะ หรือเลขวันเกิดเอ่ยเลขพ.ศ.เกี่ยวข้องกับตัวท่านนั่นแหละค่ะเลขซ้ำๆแล้วก็เขียนเลขเดิมเท่านั้นนะคะ ฉันดึงดูดรางวัลที่1 6ล้านบาท แล้วก็เขียนเลขลงไปนะคะอันนี้หมอควีนใส่เลขสมมุติลงไปนะคะแล้วก็เขียนวันที่ด้วยท่านอยากจะให้เกิดวันที่โอเคสมมุติว่าหมอควีนใส่วันที่1ธันวา2521ก็คือ2564นั่นเอง ทีนี้เมื่อท่านผู้ชมเขียนแล้วนะคะ เขียนแล้ว แบบนี้แล้วต่อไปเราจะเขียนอารมณ์ความรู้สึก ในทุกๆช่อง อารมณ์ความรู้สึกเหล่านี้นะคะหมอควีนได้ทำขึ้นมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะเขียนอารมณ์ความรู้สึกแบบนี้ลงไปท่านผู้ชมจะต้องตอนเขียนจะต้องมีความรู้สึก มีความสุข จิตใจเบิกบาน ไม่เครียดไม่กังวลหรือนะคะแนะนำให้ทำในช่วงตื่นเช้ามานะคะและก่อนนอนในช่วงที่จิตเราเนี่ยเบาสบายที่สุดแล้วก็ทำเล่นๆค่ะทำเล่นๆทำสนุกๆทำแล้วใส่ความเชื่อลงไปว่ามันเป็นไปได้แล้วก็ มันจะมีเรื่องราวดีๆเข้ามาเกิดขึ้น ต้องทำต่อเนื่องติดกันไปเรื่อยๆนะคะ อย่ารีบร้อนเด็ดขาดปล่อยให้เป็นหน้าที่ของจักรวาลหรือปล่อยให้เป็นหน้าที่ของ จิตหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ตามแต่ที่คุณมีความเชื่อมั่นและศรัทธาและปรารถนานั่นเองนะคะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังทุกๆท่านอันนี้ สำหรับท่านที่กำลังมองหาทางออกในเรื่องของการดึงดูดเงินเข้ามาการมีเงินใช้เพิ่มเติมการดึงดูดงานใหม่ ความรักการเงินการงานต่างๆเนี่ยท่านลองทำดู เดี๋ยวหมอควีนจะเริ่มเขียน ช่องที่1ลงไปนะคะใส่อารมณ์ความรู้สึกให้ครบทั้ง12ช่องทำไปแล้วจินตนาการไปด้วยถึงท่านได้รับ เงินจำนวนนี้เรียบร้อยแล้วหรืองานนี้หรืออะไรต่างๆนะคะโอเคค่ะเมื่อท่านผู้ชมเขียน ช่อง12ช่องครบแล้วนะคะท่านผู้ชมมาเขียนใส่อารมณ์ความรู้สึกลงไป หมอควีนทำไมต้องใส่อารมณ์ความรู้สึกลงไปครับค่ะเพราะว่าท่านผู้ชม จะเขียนดึงดูดสำเร็จได้ก็ต่อเมื่อเราใส่อารมณ์ความรู้สึกของการได้รับ มาเรียบร้อยแล้ว เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่จิตเราไม่มีความเชื่อว่ามันจะเกิดขึ้นได้ impossible เป็นไปไม่ได้ หรือฉันไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้น หรือมันยากมากหมอควีน หรืออะไรก็ตามแต่ที่มันเป็นข้อจำกัดที่มันบล็อกจิตของคุณว่ามันยากมากที่จะได้เงินเข้ามา มันเป็นไปไม่ได้ที่ฉันจะถูกรางวัล3ตัวท้าย 2ตัวท้าย ถูกเลขมีโชค หรือฉันเป็นคนดวงไม่ดี โชคไม่ดีอะไรต่างๆ คุณต้องตัดพลังงานลบทั้งหมดทิ้งออกไป และใส่พลังงานที่ดีๆ ใส่พลังงานการคิดบวกความรู้สึกบวกๆลงไปนะคะ เมื่อคุณเขียนช่องที่1 เขียนตามนะคะ หมอควีนได้เลยเนาะ ฉันตื่นเต้นมาก ฉันตื่นเต้นมาก ท่านผู้ชมสามารถกด stop นะคะ กดหยุด แล้วก็เขียนไปทีละช่องได้นะคะ 2 ข่าวดีเข้ามาหาฉันแล้ว ข่าวดีเข้ามาหาฉันแล้ว 3 กรี๊ดดีใจหนักมาก กรี๊ดดีใจหนักมาก 4 ฉันถูกรางวัลที่1 ฉันถูกรางวัลที่1 5 ฉันกระโดดตัวลอย 5 ฉันกระโดดตัวลอย 6 ใจฉันเต้นรัวๆ ใจฉันเต้นรัวๆ คือแบบเวลาคุณถูกรางวัลที่1 หรือถูกเลขท้าย หรือถูกลอตเตอรี่หลายใบ หรือมีโชคลาภลอยอะไรต่างๆ ใจคุณจะเต้นใช่ไหมคะ จะรู้สึกตื่นเต้นเหงื่อแตกคันไม้คันมือ รู้สึกใจมันเต้นตุ๊บๆ อะไรต่างๆ เกิดเหตุการณ์แปลกประหลาดนั่นแหละค่ะ คืออารมณ์ความรู้สึกของคือคนแบบกำลังได้รับข่าวดีหรือได้รับสิ่งที่ดีๆเรียบร้อยอะค่ะ มาต่อข้อ7กัน ขนแขนฉันลุกสู้ 8 ฉันกรี๊ดสนั่นลั่นบ้าน ฉันกรี๊ดสนั่นลั่นบ้าน เดี๋ยวซูมใกล้ๆนะคะ 9 น้ำตาฉันไหล 9 น้ำตาฉันไหล 10 เดี๋ยวหมอควีนหมุนให้นะคะ 10 เย่ฉันรวยแล้ว เย่ฉันรวยแล้ว คือแบบอารมณ์ความรู้สึกของคนที่แบบถูกรางวัลนะคะ คือมีความรู้สึกดีใจมาก 11 นะคะ ช่องนี้สำคัญ ฉันรีบบอกข่าวดีกับหมอควีน ฉันรีบบอกข่าวดีกับหมอควีน อันนี้สำคัญมากเลยนะ ถ้าท่านผู้ชมทำแล้วสำเร็จ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดที่มาคอมเมนต์บอกข่าวดีหมอควีนหรือนะคะ ก็แอดไลน์มาก็ได้ค่ะ แต่คอมเมนต์ข้างล่างเพื่อนๆจะได้รับรู้แล้วก็จะได้ช่วยกันเฉลิมฉลองข่าวดีด้วยกันนะคะ ใครทำคนนั้นได้นะ ท่านใดทำก็ทำไปเรื่อยๆค่ะ ทำด้วยความสนุก ทำด้วยแบบ ไม่กังวลนะคะ มาเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นนะคะ ความโชคดี แต่หมอควีนไม่การันตีว่าท่านผู้ชมทำแล้วจะต้องถูกรางวัลที่1ทุกท่าน แต่ถ้าถูกทุกท่าน ก็จะยินดีด้วยค่ะ แต่ว่าพลังความดึงดูดบวกความโชคดี บวกบุญกุศลนะคะ บวก กุศลผลบุญบวกดวงชะตาบุญวาสนาต่างๆเนี่ยมันขึ้นอยู่ทุกอย่างเลยนะคะว่าท่านใดเนี่ยจะได้นะคะ โอเคข้อ12นะคะฉันแบ่งเงินทำบุญ ฉันแบ่งเงินทำบุญและเฉลิมฉลอง ฉันแบ่งเงินทำบุญและเฉลิมฉลองเมื่อคุณได้รับเงินมาสิ่งแรกก็คือคุณจะต้องแบ่งเงินทำบุญ เขาเรียกว่าเหลือเฟือเพื่อแบ่งปันค่ะเราได้มาเราก็ช่วยแจกจ่ายแบ่งปันผู้อื่นที่ลำบากเช่นเรานะคะแล้วก็เฉลิมฉลอง ข่าวดีเฉลิมฉลองสิ่งดีรางวัลจากเบื้องบนจากสวรรค์จากจักรวาลที่มอบให้เราจากพระเจ้าก็ตามแต่ นะคะนี่คือสิ่งที่ท่านผู้ชม ทำนะคะทำต่อเนื่องหมอควีนแนะนำเลยถ้าท่านอยากประสบความสำเร็จอยากจะดึงดูดนะคะลองทำดูนะคะเพราะทุกสิ่งทุกอย่างเลยหากเราไม่ลงมือทำแล้วก็ เราก็จะไม่ได้รับหรือไม่ได้สัมผัสถึง ความโชคดีเหล่านี้นะคะ จิตใจนิ่งใจเบาสบายคิดบวกพลังบวกใส่ความตื่นเต้นอารมณ์ความรู้สึกลงไป เขียนให้ครบทุกช่องเสร็จแล้วให้ท่านผู้ชมใช้นิ้วชี้ของท่าน นะคะ ใช้นิ้วชี้จิ้มไปที่ช่องที่1แล้วก็อ่าน ให้ออกเสียงนะคะอ่านดังๆออกมาไม่ต้องดังมากคืออ่านให้เราได้ยินนะคะไม่ใช่อ่านในใจนะมันจะไม่ balance นะคะ ฉันตื่นเต้นมากฉันตื่นเต้นมากเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณ ได้ยินเสียงของตัวเอง จิตภายในจะเริ่มทำกระบวนการบางอย่าง จิตภายในจะเริ่มดึงดูดสิ่งนั้นเข้ามาอย่างเช่นคุณบอกว่าฉันเป็นคนไม่มีโชค เมื่อคุณพูดต่อเนื่องติดกัน 2-3 ปีคุณก็จะกลายเป็นคนที่ไม่สร้างความโชคดีให้กับตัวเองใช่ไหมคะแต่ถ้าคุณบอกกับตัวเองว่าโอ้โหฉันยอดเยี่ยมฉันเป็นคนที่มีความโชคดีเสมอคุณพูดเป็นประจำแบบนี้ พลังสิ่งที่ดีพลังบวกพลังความโชคดีจะทวีคูณเข้ามาหาตัวคุณอย่างน่าอัศจรรย์ ลองเปลี่ยนดูนะคะสำหรับคนที่บอกกับตัวเองเสมอว่าเป็นคนไม่มีดวงไม่มีวาสนาไม่มีโชคโชคไม่ดีไม่เคยถูกหวยเลยหรือไม่มีดวงเรื่องเงินเรื่องนู่นเรื่องนี่อะไรต่างๆคุณตัดทิ้งให้หมดและลองทำแบบหมอควีนแนะนำดูนะคะ แล้วมาดูกันว่า challenge 90 วัน 3 เดือนนี้เมื่อคุณทำต่อเนื่อง 3 วงล้อถึง 5 วงล้อติดกันด้วยจิตใจที่มีความสุขเบิกบานใส่อารมณ์ความรู้สึกลงไปใส่ความเชื่อลงไปเนี่ย คุณจะได้รับปาฏิหาริย์ใดๆเข้ามาอาจจะไม่ถูกรางวัลที่1แต่อาจจะถูก3ตัวท้ายถูก2ตัวหรือจะได้เงินลาภลอยจากทางอื่นก็ถือว่าคุณทำสำเร็จมาเขียนคอมเมนต์ได้เลยนะคะและเวลาที่ดีที่สุดก็คือตอนท่านผู้ชมตื่นนอนขึ้นมาเนื่องจากจิตเรามันเบาอะค่ะยังไม่ได้คิดอะไรและก่อนนอนทำจิตให้ว่างอาจจะเปิด ดนตรีเบาๆอย่างเช่นน้ำตกเสียงธรรมชาติเสียงกระดิ่งเบาๆกล่อมจิตของเรานะคะนั่นแหละค่ะแล้วก็เราก็ทำแล้วก็อ่านไปก็ทำแบบนี้ค่ะก็คือเปลี่ยนใหม่นะคะให้ทำทุกวัน วันละ 3-5 แผ่นนะให้เปลี่ยนกระดาษทุกวันคือการเขียน เหมือนเรา เขาเรียกว่าสร้าง วินัยหรือสร้างพลังดึงดูดที่ดีๆทำทุกวันค่ะเขียนทุกวัน เขียนทุกวันทำทุกวันแต่ถ้ายังไม่ได้จริงๆคุณอาจจะเขียน1วง2วงก็ได้ค่ะแต่บางท่านลูกศิษย์ที่อยู่ต่างประเทศอย่างเช่นประเทศสิงคโปร์เมืองนอกอะไรต่างๆลูกศิษย์ที่ผ่านมาที่เป็นร้อยเป็นพันท่านนะที่ทำและได้ผลลัพธ์มาบางท่านเนี่ย นั่งทำงานอยู่บอกไม่มีกระดาษอาจารย์ เขาใช้ทิชชู่ค่ะบางลูกศิษย์เขียนกับมือเลยคุณคิดดูสิคือทำทุกวิถีทาง ทำทุกอย่างที่ให้เราเนี่ยสร้างพลังการดึงดูดเข้ามากับตัวเราเองสร้างความเชื่อใส่ลงไปด้วยตัวเราเองค่ะนะคะหมอควีนก็ขออวยพรให้ทุกท่านเนี่ยที่เข้ามาชมคลิปนี้ฝากกดติดตามกดแชร์ด้วยนะคะ เพื่อเป็นประโยชน์และแบ่งปันสิ่งที่ดีๆกับคนที่เรารักเพราะว่าความรวยเนี่ยความมั่งคั่งการเงินเนี่ยไม่มีที่สิ้นสุดไม่มีลิมิตนะคะท่านผู้ชมจะรวยแค่ไหนก็ได้จะมีแค่ไหนก็ได้แต่ใจเราจะต้องเชื่อและเราต้องสร้างพลังบวกทุกวันขอไปค่ะสร้างพลังบวกให้กับตัวเองทุกวันสร้างความเชื่อใส่ลงไปพลังจักรวาลพลังดึงดูดอะไรต่างๆมันจะควบคู่กันแต่เราจะต้องดึงดูดในด้านดีๆดึงดูดในสิ่งที่ดีดึงดูดในสิ่งที่ถูกต้องทำในสิ่งที่ถูกต้องถูกหลักนะคะด้วยศีลธรรมมโนธรรมและจริยธรรมก็คือ ในพลังของความดีโดยไม่เอาเปรียบผู้ใดนั่นเองนะคะก็ขอให้ท่านผู้ชมประสบความสำเร็จอย่าลืมมาคอมเมนต์ด้วยนะคะมาคอมเมนต์ถึงผลลัพธ์ให้หมอควีนได้ ช่วยเฉลิมฉลองข่าวดีนี้วันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะพบกันคลิปหน้านะคะเดี๋ยวเราคลิปหน้าหมอควีนจะมาทำคลิปวงล้ออะไรหรือท่านผู้ชมอยากให้หมอควีนทำคลิปวงล้อเกี่ยวกับดึงดูดเรื่องด้านใดก็สามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลย สวัสดีค่ะ